สวัสดีครับลูกค้าที่รักทุกท่านครับ วันนี้ ลูกค้าที่มีผมหงอกและมาเติมโคนทำสีใหม่ครับ ทางร้านจะใช้สีดาวิเนต เป็นสีออร์แกนิกนะครับ หลังจากนั้นก็ใช้ทรีทเมนต์ที่นิยม ตัว Brazilian Blowout ครับทำให้ผม นุ่มเงาและแก้ปัญหาผม ขาดผมแตกปลายนะครับ หลังจากที่ ตัดผม ทำเสร็จเรียบร้อยช่างก็ กวาดบ้านเองถูพื้นเองนะครับ ทำความสะอาดเอง ท่านไหนที่ ยังไม่เคยมาก็ ลองดูนะครับ ทางนั้นจะใช้น้ำยาของ พรีเมียมทั้งหมดนะครับ หลังจากทำเสร็จผลงานจะออกมาเหมือนที่ท่านเห็นครับ ขอบคุณมากที่ติดตามช่างต้นครับ ขอบคุณครับ